สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาเบิ่งสวนผักหลังบ้านของสวนผักของนายน้อยจ้ะ สวนผักของนายน้อย มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดก็พามาเบิ่งผักที่ปลูกไว้เด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักคอส มีแต่คอสเด้อมื้อนี้ รอบนี้ปลูกแต่คอสจ้ะ นี่จ้ะ วันหยุด มาเบิ่งแปลงผัก ผักคอส โอ้ย นี่ก็จะเป็นแตงโมจ้า แตงโม แตงโมที่ปลูกไว้จ้ะ นี่ก็กำลังออกหน่วยจ้ะ นี่จ้า นี่จ้า แตงโม แล้วก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะจ้ะ นี่บ่ทันได้ออกดอกเลยจ้ะ หลายแต่ใบซื่อๆ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวของนายน้อยจ้า นี่จ้ะ นี่เป็นวันหยุดก็พามาอัปเดตแปลงผักจ้ะ แปลงผักอยู่หลังบ้านนี่จ้ะ เฮามักอิหยังเฮาก็ปลูกอันนั้นเนาะ แต่กี้ก็ปลูกแค่กินล่ะจ้ะ พอเหลือจากกินเฮาก็ขายจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เฮาก็เพาะไว้ นี่จ้ะ เพาะไว้ เพาะไว้ อีกสองสามมื้อเฮาก็ได้ลงแล้วจ้ะ ได้ลงกล่อง นี่จ้ะ ปลูกบ่หลายดอกจ้ะ แปลงผักก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ เบิดรุ่นต่อรุ่น เบิดแล้วเฮาก็ปลูกใหม่จ้ะ ก็สิมีสมุนมานำจ้ะนี่ น้อยๆ นี่ มาหยัง สวนหน้าสวนหลังอยู่ นี่จ้ะ แปลงผักบ้านๆ เนาะ แต่กี้ก็ปลูกแตงกวาแล้วจ้ะ แตงกวา อันนี้ก็จะเริ่มวายแล้วจ้ะ นี่ ก็ยังออกหน่วยอยู่เด้อเนี่ย แตงกวา เริ่มวายแล้วจ้ะ ก็ปล่อยให้เขาวายก่อน แล้วจะเก็บกล่อง นี่จ้ะ นี่จ้า สวนผักของนายน้อยก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ ก็พามาอัปเดตสิ่งที่เฮาปลูกไว้ ผลผลิตที่เฮาปลูกไว้จ้ะ ว่าสิได้กินบ่จั่งซี้นะ ก็บ่ต้องไปซื้อเขาเนาะ ปลูกพอได้กินเอง นี่จ้ะ เฮามักอิหยังเฮาก็ปลูกอันนั้นล่ะจ้ะ สวนผักของนายน้อยจ้า ส่ำนี้เด้อจ้า นายน้อยก็มื้อนี้เป็นวันหยุด บ่ได้เฮ็ดงานจ้ะ จ้า ขอบคุณมากจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามนำเด้อจ้า